สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้มาเก็บฝรั่งครับ และจะมาทำคลิปหนึ่งครับ คือเพื่อนๆหลายคนก็ มือใหม่เนาะสงสัยว่า ถ้าเกิดเราปลูกฝรั่งเนี่ย ในขณะที่เราห่อฝรั่งอยู่ เราสามารถ ตัดแต่งกิ่งได้ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าฝรั่งเราพร้อมที่จะเก็บแล้วเนี่ย เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงไหม มันก็เป็นเรื่องยากนะครับสำหรับถ้าเกิดเรามือใหม่ เราจะทำยังไงดีบางทีเราไม่แน่ใจนะครับวันนี้จะมาดูครับว่า ตัดแต่งตอนไหนได้ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยตอนไหนแบบไหนยังไงได้บ้าง ในส่วนที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจก็มาดูแนวทางผมครับไปปรับใช้เพราะพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกัน และอย่างหนึ่งวิธีการปลูกแต่ละคนก็ แตกต่างกัน การดูแลอย่างหลายๆคนก็ทำเป็นรุ่นหมายถึงว่าเวลาเขาตัดแต่งทีเดียว แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเก็บเป็นล็อตใหญ่ แต่ในส่วนของผมก็คือห่อตลอดตัดแต่งกิ่งตลอด แล้วก็ใส่ปุ๋ยตลอด แต่มันก็จะต้องทำทุกรอบแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม นี่โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย นานๆครับถึงจะได้ตัดหญ้าทีนึงอันนี้ตัดยังไม่เสร็จนะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเพื่อนก็จะเห็นว่าผม ไม่ค่อยทำคลิปเลยคือผม บ้านผมฝนเพิ่งตกเนาะผมก็ ไป เขาเรียกอะไรนะหว่านปุ๋ยข้าว ข้าวแล้วก็ที่อื่นๆของพ่อตาด้วยแต่ทีเนี้ยหญ้าผมโอ้รกเลยนี่ข้างล่างนี่ก็รกเลย สิ่งที่กลัวเวลารกงู มันน่ากลัวนะดูนี่ดูครับโอ้โหรก ผมเลย รอให้น้าแกตัดหญ้าอีก3วันก็น่าจะเสร็จแล้วผมก็จะมาเริ่มห่ออีกทีหนึ่ง วันนี้มาดูครับ ถ้าฝรั่งเรามีลูกอยู่แบบนี้ ตัดแต่งกิ่งได้ไหม แล้วต้องใส่ปุ๋ยแบบไหนยังไง ง่ายๆไม่ยากมาดูครับผมทำแบบปลอดสารนะครับปลอดสารกับอินทรีย์คนละเรื่องนะครับตรงนี้ก็ต้องไปศึกษานะครับเพราะว่าผม ไม่อธิบายครับ ทีนี้มาดูเอาต้นนี้แล้วกัน อย่างต้นนี้เนี่ย มันก็มีที่ผมห่อแล้ว กำลังจะห่อแล้วก็เป็นดอกออกมาแบบนี้ แล้วก็มีลูกที่พร้อมเก็บที่อยู่ฝั่งนู้น ซึ่งในหนึ่งต้นเนี่ยมันมี หลายแบบหลายรูปแบบมากเนี่ยดูดอก เนี่ยเขาก็มาผมก็จะห่อตามไปเรื่อยๆทีเนี้ย ถามว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราตัดแต่งกิ่งได้ไหมครับพี่ดูนี่อย่างกิ่งนี้เนี่ย ไม่มีดอกเลยตัดแต่งได้ไหม อย่ารอครับ ทำได้ครับจัดไปเลยเนี่ยไม่มีดอก ตัดออกแต่ผมจะยังไม่เดินเคลียร์ออกเพราะว่า ผมรอตัดหญ้าก่อนผมจะกองแล้วเอาออกไปแล้วไป รวมไว้ที่เดียวกันเพราะว่าไม่อย่างนั้นเวลาน้าแกตัดหญ้ามันจะยาก คือสรุปเลยครับตัดแต่งได้ตลอด สำหรับผมนะเพราะผมไม่ได้เอาเป็นรุ่นทีนี้มาดู ถ้าในหนึ่งต้นของเราเนี่ยดูมันมีหลายหลายรุ่นมากเลยเนาะโอ้โหรุ่นพร้อมจะห่อ รุ่นโดนนกจิก รุ่นที่ พร้อมจะเก็บได้อันนี้เก็บได้เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเก็บเดี๋ยวนี้แหละทำคลิปเสร็จก่อน นี่อันนี้ ก็เก็บได้แล้วแต่ตัวนี้เนี่ย หลายคนถามว่ากระดาษมันอยู่ไหน นู่นครับ จริงๆน่ะกระดาษแบบเนี้ยมันทนต่อน้ำนะครับแต่มันโดนนกจิกเนี่ยนกจิกแบบนี้ มันก็เลยรูดเหมือนเราถอด ผ้าขนหนูออกเลยอย่างนั้น การใส่ปุ๋ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำอาจจะแตกต่างกว่ากับชาวโลกนะครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกครับว่า เฮ้ยต้องอะไรผมใส่อยู่สูตรเดียวครับสูตรเสมอ15 15 15หว่านทุกๆ2เดือนหว่านไปเลยครับ อยากตัดแต่งกิ่งตอนไหนว่างก็ตัดแต่งไปเลยครับ แล้วก็ลูกเล็กก็ห่อตามไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเอาเป็นรุ่นเราจะมีผลผลิตตลอดออกตลอดขายตลอด แค่นั้นเลยครับ แล้วถ้าฝรั่งเราอยากให้ถ้าเกิดฝรั่งช่วงนี้เราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าน้ำท่วม ควรเอาออกไหมไม่ต้อง บางทีมันท่วมคือมันระบายไม่ได้เลยผมเข้าใจผมเป็นโซนนี้เนี่ย ผมเชื่อครับว่าอีกประมาณ2อาทิตย์ของผมตรงนี้นี่จะท่วม <laughs> เพราะผมเจอบ่อยเจอเกือบทุกปีเลย ปีก่อนนู้นน่ะจระเข้เข้าสวนด้วยซ้ำ อันนั้นก็เรื่องของจระเข้เนาะอันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งวิธีการใส่ปุ๋ยถ้าเกิดใบมันเหลือง ใบมันเหลืองเราคิดแบบง่ายๆแบบคนทั่วไปแบบไม่ต้องหลักการวิทยาศาสตร์อะไรมันมากหรอกคืออย่างชาวสวนอย่างผมเนี่ยความคิดโง่ๆของผมเนี่ย ก็คือมันเขียวมันขาดปุ๋ยยูเรียแต่จริงๆมันอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่ามันดูดสารอาหารไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่จะมองนะครับ เวลาเราหว่านปุ๋ยแทนที่จะใช้สูตรเสมออย่างเดียวผสมปุ๋ยยูเรียไปด้วย ยูเรียก็คือสูตร 4600 ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเวลาผมซื้อปุ๋ยผมจะบอกเวลาทำคลิปฝรั่งกิมจูเลยว่า เวลาผมไปซื้อผมจะถามร้านว่าปุ๋ยสูตรที่ผมต้องการอย่างสูตรเสมอเนี่ยยี่ห้อไหนถูกสูตรผมซื้อตัวนั้น แต่ถ้าผักดูสิปาก ทำผักจนลืมว่าเราทำฝรั่งแต่ถ้าฝรั่งมันเหลืองอะใบมันเหลืองผสมยูเรียไปด้วยไม่ต้องซื้อเป็นกระสอบใหญ่ก็ได้ถ้าเพื่อนๆทำน้อย ร้านที่เขาขายอุปกรณ์การเกษตรขายปุ๋ยอะเขาแบ่งขายอยู่แล้วขอซื้อมาสัก3โลก็ได้ มาผสมสมมุติว่าเราใส่สูตรเสมอนะครับ15 15 15ใส่ไปสัก9โลยูเรียก็1โลคลุกไปเลยแล้วก็หว่านไปเลยแค่นั้นครับใบที่เหลืองมันจะค่อยๆเขียว และเขียวเร็วมากหรืออีกอย่างหนึ่งก็ใช้ทางใบก็ได้แต่ทางใบผมไม่ค่อยแนะนำเพราะผมว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบปุ๋ยทางใบเลยไม่ว่าผมจะเป็นทำผักสลัดก็แล้วแต่ทำฝรั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ชอบปุ๋ยทางใบเลยถ้าถามผมผมไม่แนะนำหรอก คือใส่ปุ๋ยยูเรียช่วยแค่นั้นแหละครับ แล้วทีนี้ถ้าอยากให้ฝรั่งมันใหญ่ถ้าเกิดห่อเยอะเกินเนี่ยห่อเยอะเกินไปแล้วอันนี้ผมเคลียร์ไปบ้างแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยพี่ห่ออะไรนักหนาเงินครับ <laughs> นั่นคือเหตุผลของผมใครเหตุผลต่างจากผมก็คอมเมนต์หน่อย <laughs> แลกเปลี่ยนกันเนาะทีเนี้ย ห่อเยอะ เราอยากให้ลูกมันใหญ่เพราะจริงๆถ้าห่อเยอะมากๆเนี่ยบางทีฝรั่งไซส์นี้ก็ โอ้ย จะเก็บได้แล้วเนี่ย มันใหญ่ได้อีกเราก็ใส่ปุ๋ยสูตร 0060 ร่วมกับปุ๋ยสูตร 15 15 15 ได้ อัตราการใช้ยังไง ผมใส่สูตรเสมอ 15 15 15 เนี่ย 9 กิโล 0060 1 กิโลคลุกรวมกันหว่าน พื้นที่ผมตรงนี้ที่เหลือประมาณ 1 ไร่บวกๆกันแหละ ประมาณ 180 ต้นผมก็ใส่ประมาณ 2 ครุไอ้ครุเนี่ยบางพื้นที่เรียกกระแป๋งมันต่างกันนะครับไปร้าน 20 บาทมีตัวเล็กตัวใหญ่เนาะไอ้ตัวใหญ่สีดำนะครับใช้ไซส์นั้น ผมก็ไม่ได้มีตัวอย่างด้วยสิเพราะส่วนใหญ่การใส่ปุ๋ยผม 90% คือพ่อมาใส่ให้ อันเนี้ย ผมว่าแกเพิ่งมาใส่เมื่อเช้าเพราะผมดูจากการมีร่องรอยคนเดิน มาเดี๋ยวผมพามาดูว่ามาจริงหรือเปล่าเพราะผมมาจากส่งผักสลัดนี่จริงๆด้วย นี่เห็นไหมครับอันนี้คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ มันจะมีแล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อเป็นสีเดียวแต่อย่าหว่านเหมือนพ่อผมนะผมนินทาพ่อผมหน่อย แกจะหว่านแต่ตรงนี้ แกจะหว่านแต่ตรงโคนนี่แหละทั้งที่ผมบอกว่าพ่อ หว่านข้างๆไปเลยไม่ต้องไปหว่านตรงโคนตรงนั้นเพราะมันจะได้หญ้าส่วนใหญ่เพราะว่า ปลายรากของฝรั่งมันอยู่ด้านนอกแล้ว สุดท้ายครับมาพามาดู นี่โยนมาแต่ตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมครับนี่ปุ๋ยเต็มเลยตรงกลางเลย <laughs> แหมผมนี่ก็ไม่เป็นไรครับแกช่วยผมผมก็ดีใจแล้วครับถึงแม้การช่วยของแกมันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยพ่อผมก็ช่วยผม อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่เจอปัญหาข้องใจตรงไหนยังไงคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแบบนี้ วันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เลยใส่ปุ๋ยแต่งกิ่งตอนไหนได้บ้างแต่ที่สำคัญนะครับอย่าปล่อยให้รกเหมือนผมตัดหญ้าแบบนู้นเลย ผมทำหลายอย่างแล้วเวลามันน้อย ถ้ามามุ่งแต่กับฝรั่งเกินไปผักสลัดก็ไม่ทัน ทำแต่ผักสลัดเกินไปฝรั่งก็ไม่ทันทำไมไม่จ้างอ่ะ เฮ้ยไอการทำปลอดสารเนี่ยครับ เวลาเราจ้างนะมันไม่ได้ดั่งใจเราหรอกเพราะว่าทุกอย่างมันมีรายละเอียด เพราะว่าถ้าผมปล่อยของไม่ดีออกไปให้ลูกค้าผมเสียลูกค้าเลยนะครับ จริงๆอันนี้เล่าจากประสบการณ์เลย การที่ผมมีลูกค้าประจำไม่ว่าจะเป็นผักสลัดเป็นฝรั่งหรือเป็นมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผม มีลูกค้าประจำของผมก็เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมาตรฐานสวนผม มันไม่มีใครมากำหนดหรอกครับมันอยู่ที่เรา เราต้องกำหนดมาตรฐานตัวเองทำให้มันได้ แค่นั้นแหละครับ ดูมาตรฐานผมรก แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ ทำอะไรค่อนข้างจะไม่ละเอียดแต่ผมมาเน้นตรงนี้ครับเน้นตรงที่ผลผลิตผมต้องเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นฝรั่ง ไอ้ระหว่างทางยังไงผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ดอกแต่ผมจะรู้ว่า ปลายทางมันโอเคแค่นั้นเนี่ยนั่นคือผม เพราะว่าเวลาเราน้อยเราจำกัดผมก็จะ fix ว่า ทำยังไงแบบไหน ตรงไหนมันลัดได้ ตรงไหนมันยังไง เราก็ข้ามขั้นตอนไหนได้ก็ข้าม แต่ว่าผลผลิตเราต้องเป๊ะ ไม่งั้นเสียลูกค้าครับ เสียชื่อสวนด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ